มีมีมี
มีมิดดันมิดดันมิดดัน
Obscuring vision. Concealment.
Placing sentry.
Right there.
รังกีรังกีเจฟ
เคลียร์หลัง
เจฟ
ไอ้ไทยเพื่อน
เนี่ย
Blasting them.
ครับเฮ้ยการอะไรอ่ะ
เฮ้ยโซว่าออกมา
Enemy punished. Nice.
อ้า
แทงแทงแทง
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไประ
เบิดมันต่ำจังวะ
ทำเหี้ยอะไรอยู่
Trinity. You're welcome.
อ๋อคอนเทนเนอร์แท็กหาดีป่ะ
ไม่เห็น
โอ้บน
ข้างบนข้างบน
One enemy remaining.
Quadra.
เจฟ
โอเค
ในการที่มึงใช้อ่ะการ์ดโกงโกงแบบอันดับต้นๆเลยมั้ย
กูล็อกขวา
Right there.
เล่นเกมอะไรเล่นเกมอะไรอีอ้วน
เล่นยูกิโอ
เล่นหมดเลยเหรอ
ไม่ต้องมากลางว่ะ
เล่นกับไอ้บังสองคน
แลบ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 
มึงเล่น
ไม่เป็นเนี่ย
นั่นหนึ่งนั่นหนึ่งสวย
มันคว่ำหน้าเนี่ย
Right there.
มีเจดิงมีเจดิง
เล่นแวนการ์ด
ไม่มีการ์ดในมือเว้ยเนี่ย
Reloading.
ไปบีได้ไปบีได้กูตันให้
Concussing
มาเอได้มาเอมาเอกูยิงเลย
เจ็ดเจ็ดอยู่เจ็ดอยู่นี่เจ็ดอยู่นี่
มีการ์ดในมือแล้วกูทำอะไรต่อเนี่ย
มันไม่พีว่ะ
ไม่เทิร์นดิทำที่อะไรไม่ได้แล้วไม่เทิร์น
ร้อยยี่สิบตัว
One enemy remaining.
Too easy. Too easy.
ไซเฟอร์บี
โง่ไม่ได้เอ็นเทิร์น เนี่ย
My ult's ready.
อยู่นี่อยู่นี่นี่กูก่อน
I set the punishments on
สเปรย์ได้สเปรย์แล้วสเปรย์
สเปรย์แล้วสเปรย์แล้วเคลียร์ได้เคลียร์ได้
เอาเลยเพื่อนกูส่ง
Without blocking vision.
ไม่แหลก
ไปไปสอง
Spike down B.
I need knocking them.
ได้คิวแบบ
นี่กระตุกพอดี
อะไรกระตุกปันอะไรกระตุก
เว้ย
เป็นสีนะ
แอคทิเวตครับย่า
กระจอกไอ้เหี้ยกูได้เริ่มถ้ากูได้เริ่มหลังกูชนะแล้ว
Useless.
One enemy remaining.
ไม่รู้ตำแหน่ง
ให้กูรำก่อนให้กูรำก่อน
ตกไหมน่ะ
กลัวแพ้เหรอกลัวแพ้
Covering it.
เดี๋ยวดิให้กูรำก่อน
วางยังวางยังโอเค
ไอตัวนี้ไม่ฟัง
เล่นการ์ด
มีแฟงได้
ตัวนี้ไม่ฟังตอนนี้เล่นการ์ดอยู่
แฟงได้
ถือซะว่าตอนนี้เหลือหนึ่งตัว
แฟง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 บังแฟง
เอามาแล้วมาแล้วฉีกเป้าให้ฉีกเป้าให้
ขวาขวาขวา
วันบูเลตวันบูเลต
ขวาไอ้ฮะขวา
วันบุลเลตวันบุลเลตชาเลนจ์ว่ะไอ้เหี้ย
Charlie, I think.
มือหนึ่งเดินสักนิด
ให้กูรำก่อนมึงกลัวแพ้เหรอมึงกลัวแพ้เหรอมีการ์ดไปเดียวเนี่ย
Enemy spotted A. Well divided.
ไอ้ควายตายแล้ว
Got concealment. Concealment.
แฟนหน่อยแฟนหน่อย
เจฟ
เออเออเก่งเก่ง เก่ง
Spike down A.
แก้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 
แล้วมันบินมาด้วย
ขอไป
กูแบบกลัวใช่ไหมเลยตอนนั้น
กูฝึกก่อน
ตายกูตายเองเพื่อนกูจะไม่ได้การ
กูว่าขวาตัวหนึ่ง
เอาไหม
Knocking them.
มึงให้มึงให้กูมึงให้กูให้มึงปั๊มไปก่อนกูให้กูปั๊มไปก่อนการชนะไปก่อนเลย
โอเคได้ไหมโอเคได้ไหมโอเค
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนึ่ง
คำว่ารักเธอมาจากปากของฉันไป
thirty seconds left.
คำว่ารักเธอนั้นได้เพียงเท่านี้
ยังเปิด YouTube อยู่ทำไมเขาเล่นโหดจังวะ
มันมีสูตรการเล่นอยู่นะเด็กเหมือง
โซว่าล่าสุด
I got the spike.
ทาวเวอร์นะ
มันมีวิธีเล่น
ต้องมันต้องมันต้องเป็น combo อ่ะ
เออมันต้องเล่นเป็น combo
ต้องล็อกเลยว่าเอาตัวนี้ขึ้น
สวยเนี่ย
นี่คือมือมือมึงดีอ่ะ
Blocking vision.
แต่กูเก่งเลย
เปิดบีป่าวะ
กูได้การ์ดที่อะไรก็ไม่รู้อ่ะตอนเริ่มเกมกูได้เวทมันสัตว์กูได้เวทมันสี่ใบอ่ะ
เดี๋ยวกู
ไม่ตายไอ้เหี้ยกระจอก
เดี๋ยวรู้เลย
กันได้เลยเว้ยเปลี่ยนเลยเว้ย
กูรู้มันอยู่ไหน
Better luck next life.
จบ A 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 จบ A
No peeking.
การ์ดมันเยอะอย่างวะ
Taking that back. Get out of my way.
เช็คขวาหน่อยเช็คขวา
Concealment. Obscuring vision.
เออ
Spike down.
เก็บสบายก่อนได้ไหมเก็บสบายก่อนได้ไหม
จีจีไอ้อ้วน
ไปได้ไหม
I got the spike.
เก่งมาก
จริง
เก่งมากเพื่อนภูมิใจตัวมึงนะ
สองตัวสองตัว
ตั้งสี่ใหม่
Last player standing.
ขอโทษเพื่อน
หาใน Google
แล้วมันก็พิมพ์ตาม
โยรู้แฟดไหม
ก็ Google มีหมดเลย
ไม่แล้วมันเปิดมันเปิดกี่กล่อง
เข้านะสามสอง
เปิดจนเพชรหมด
Concealment. Obscuring vision. Blasting
สวนเดินสวนเพื่อนมันเดินสวนเจ็ดเจ็ด
เอ่อนี่นี่นี่
Can't use that yet. Need that back.
โป๊ะโป๊ะอยู่ back site โป๊ะอยู่ back site
ถอยได้ถอยได้โยรู้ heaven
เดี๋ยวรู้ใจสี่
เยอะกว่า
ไม่มีใช่
ยื้อยื้อให้กูหน่อยได้ไหม
ลองเจ็ดลองดู
Pulling them in.
ดูดูดู
I killed you.
One enemy remaining.
สวยเย็ดเท่
I end them.
พอไหม
โอ้ยเหี้ย
ติมด้วยกูติมด้วยกูติมด้วย
ไปยิงตีหมอ
ไปเลยเพื่อนไปเลย
Well divided.
อันเดียว
มัน
ไซเฟอร์อยู่
ตัน back site ตัน back site
I'm knocking them. Never
โอ้ยโทษที
มีหลังเข้าแล้ว
Placing swarm.
ยิงกันไหนยิงกันไหน
Nowhere to run. Obscuring vision.
ได้สอง
สวย
อยู่ด้านล่าง
เฮ้ยกูมีแฟตูด
อย่างน้อย
เฮ้ยตัวหนึ่ง
Last player standing.
โดนไป
โอ้โชว์วิชาได้ไหมแบบเดินได้ไหมเดิน
ไม่ได้
เกลียด
ไม่ไม่ไหว
ไร
ยิงสแกนให้
กูรอดกูรอด
เออยิงไม่โดนว่ะโอ้ย
Pulling them in.
เอ้ยนิดเดียว
Concealment. Can't use that yet.
ตัวพลังมือแบบ
ขวาขวา
Got to tap concealment.
สามจริงจริงจริง
Spike planted.
มีซ้ายมีซ้าย
Enemy spotted A.
เรามึงเราหนึ่ง
โอเคโอเค
Drop in a smoke.
ไม่มีไม่มีตายแล้ว
Pew pew. Refreshing.
กูว่ามีขวาอีกตัว
ตัวตัวตัว
Reloading. Idiot.
ซีดีสอง
ด้านล่างด้านล่าง
One enemy remaining.
สวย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 ลูกสวยสัสสัสทุกคน
ลิงก์ก็เปลี่ยนเป็นตัวเดียวอะว่าคุ้ม
Spike planted.
อ่ามีตัวนี้ตรงนี้
อุ้ยสองตัวสองตัวสองตัวอยู่นี้สองตัวอยู่นี้ซ้ายซ้ายใกล้เลยซ้ายใกล้เลยฟิลิกมันมีซ้ายใกล้เลย
One enemy remaining. Last player standing.
อืม
เชื่อกูเล็งแบ็คตั้งนานแม่งไม่ออกไอ้เหี้ยโทษที
มาเลยเหลือตัวคัดเนี่ย
อุ้ย
แค่นั้น
วิ่งสบาย
My way. Pulling them in.
เข้ายังยังไม่เข้า
ยัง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 จะเข้าแล้วไอ้เหี้ยกูโอ้โหเล็งผิดด้าน
เดอร์แม่งกูได้กูถึงสามได้มันกูโหดจัดมากูเริ่มมาเริ่ม
Placing sentry.
แต่กูใส่การ์ดเยอะไปมั้งวะ
Initiated.
ซ้ายหนึ่งโอเค
ยังไม่วาง
One enemy remaining.
What the fuck? What the fuck?
My ult is ready.
อะไร
กูกูยิงตัวว้าหมดแม็กเลยโยรู้ลงมากโยรู้ลงมาก
Spike planted.
Blocking sight. Covering
ไอ้เหี้ยแปดสิบโทษ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
ไม่โดน
สวยสวย
ดูหลาสอง
สี่วิสี่วิ
Well divided.
สวย
เอ่อไซเฟอร์
Last player standing.
I punish you.
โทษทีโทษทีกูผิดเองไอ้นี่
No peeking.
Team Ace.
มันแข็งจังวะ
โทษโทษ
เอเอเอ
ลงมิดนะ
Blocking vision. Pulling them in.
ว่าว่าไปใจว่าไปใจ
Knocking them.
หน้ากูหน้ากูหน้ากู
เข้าแล้วใช่ไหม
Spike planted.
เข้าแล้วเข้าแล้วแต่แล้วด้วย
โทษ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 
โอ้ผมเป็นไรวะเป็นยังไง
โอ้ย
Last player standing.
โซว่าอยู่ในไซส์
เป็นเดียว
ไอ้เหี้ยกูควรจะได้
Right there. Right there.
โอ้ไม่ได้ว่ะ ลบหกสิบเพราะว่าสามสิบอ๋อเอ๊ะฮะ
สวย
Spike down A. One enemy remaining.
เข้าใจ
Obscuring vision.
สวัสดีครับ
ยิงให้ไม่ได้อ่ะ
ระวังโยรู้ว่าพ่อถ้าตัดโยรู้ได้ก็ชนะละ
โอ้ห้าสิบ
เอ้ย
เลยเจ็ด
โยรู้ว่าไปขวา
Reloading.
bro bro bro
You had your fun.
Last player standing.
สวย
อุ้ยมันวาร์ปเข้ายัง
Initiated.
สวยมาก
Spike planted.
สวยมาก
สวย
มามามา
Obscuring vision.
มีอีกตัวโอเคตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
I need it.
ทำไมเลือดเลือดมันไม่เต็มติดิ
ไอ้เหี้ย
กูขอโทษเพื่อน
โดนอีก
Trinity, you're welcome. Concealment.
One enemy remaining. Last player standing.
เหี้ย
สวยเยอะแค่
Spike down B.
แม่งเลยไม่
I know exactly.
ข้ามมันก่อนได้ไหมข้ามมันก่อนนะ
Last player standing.
สวย
One enemy remaining.
อยู่ไหนอยู่ไหน
Spike planted.
ในไซส์เนี่ย
แพนแพนตัวแพนตัวแพนมีอันเตีย
Blocking vision.
แพนแบ็กอะชิบหาย
Concussing it.
ว่าละเฮ้ยด่วนเลย
Concealment.
เอาหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูคุมบีให้
เอา
โอ้โหแม่นบึกเลยไอ้ที่
Dropping a smoke.
กูสมองต่อให้
เนี่ยกูแค่พีคไปแท็บหนึ่งแม่ง
Pulling them in.
ตาย
มันโยกไหม
กูสมองต่อเอง
Reloading. Just swap.
โอ้ยเฮียเจ็ดแม่งโชคดีอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
Spike down A.
วายมึง วางแผนตรงนี้นะ
Last player standing.
I know exactly where you are.
โอ้โห
Spike planted.
พี่กิตพี่กิตเสร็จยังมา
Placing alarm bot. Killed my bot. Placing sentry. Ah, turret destroyed. Auf Wiedersehen.
ขวาตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่ง
อย่าซื้อของโดยกระป๋องแบบ
อ๋อ
ว่ากูเริ่มมีสเต็ป
Attackers win.
เริ่มกดมั่วๆแล้ว
ไอ้เหี้ยร้อนจัดเลย
กูต้องรู้แล้วกูว่ากูต้อง
แม่งโดนกู
เอาการในสุสาน